ในตาสีเหล็กมองตรงไปกลางบึงน้ำที่เรียกว่าทะเลสาบ ไม่ใยดีกับความมืดที่เริ่มโรยตัวลงจนสภาพสวนหย่อมริมทะเลสาบมืดมัวสลัวตา ยังคงมีสมาธิแน่วแน่ที่จะสาธยายต่อ
ข้อบกพร่องเดียวที่ผมลืมไปเสียสนิทก็คือ หัวเข็มขัดทองเหลืองขัดมันวาวับของผมเป็นสื่อล่อฟ้าที่ไม่มีอะไรเปรียบ บวกกับการนั่งอยู่ในที่โล่งแจ้ง เปรียบได้กับคำพังเพยที่ว่า ไม่เห็นโลงไม่หลั่งน้ำตาเสียนี่ก็ไร
หมายความว่าไงกันครับ
จะหมายความว่าอะไรสิอีกคุณ ฟ้าอุตส่าห์ผ่าตรงนู้นตรงนี้เป็นการเตือนสติผมตั้งนานสองนานแล้ว ผมดันทุรังนั่งซดเหล้าเหมือนทองไม่รู้ร้อน ชรอยฟ้าจะหมั่นไส้เต็มแก่จึงส่งสายฟ้าฟาดเปรียงเล็งตรงมาที่หัวเข็มขัดของผม
ฮะ
จริงเสียงฟ้าผ่าเปรียงยังไม่ทันแววเข้าหูผมก็ร้อนสู้ไปทั้งเนื้อตัว กระแสไฟฟ้าเป็นล้านล้านโวลต์